สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าเนาะ เรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุนเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสด คนมีคนคุย คนมีแฟนนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ อืม แปดเหรียญนะคะ สามถ้วย สิบถ้วยนะคะ The Hermit King of Cup หกเหรียญนะคะ หกถ้วยนะคะ อืม ห้าไม้เท้า เจ็ดดาบนะคะ อืม ความรักของคนโสด คนมีแฟน คนมีคนคุยนะคะ อ่า ชาวเมถุนนะคะ อ่า ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยนี้หมายถึงว่าคุณกำลัง เอ่อ เหมือนคุณเป็นคนที่คิดมากเนาะ เป็นคนที่คิดเยอะ หรือว่าไม่ คุณก็เป็นคนที่เลือกเยอะนะคะ เหมือนแบบ อ่า จิตใจว้าวุ่นและสับสน ยังเลือกไม่ได้ ยังคิดไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่คุณยังไม่ฟันธง ยังไม่ลงตัวเนาะ ว่าแบบจะเลือกคบกับเขาในแบบในฐานะที่จะอัปเดตให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยอะไรอย่างนี้นะคะ จะไฟนอลกับเขาคนนี้หรือยังนะคะ โดยที่ว่าตัวคุณเองยังเลือกยังคิดอยู่นะคะ อืม แล้วก็เจ็ดเหรียญเนาะ เจ็ดเหรียญมันหมายถึงว่า เอ่ ตัวคนโสดนะคะ หรือว่าคนที่มีคนคุยนะคะ เหมือนช่วงนี้คุณกำลังอยากพัฒนาความสัมพันธ์ความรักของคุณเนาะ เหมือนกับว่า จะเดินหน้าไปต่อหรือว่าจะ พอแค่นี้เป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนตัวคุณกำลังคิดกำลังไต่ตองอยู่นะคะ อืม แต่คุณได้สามถ้วยเข้ามานะคะ สามถ้วยนั่นหมายถึง การที่คุณ เลือก เลือกที่จะ ให้เขาคนนี้ เอ่อ เป็นคนสำคัญของคุณนะคะ เป็นคนรักที่เปิดเผยเนาะ อืม คุณมีสิบถ้วยเข้ามานั่นหมายถึงว่า คือเหมือนคุณ มีความสุขนะคะ คิดถึงเรื่องอนาคตว่าจะสร้างอนาคตร่วมกันอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณมีความสุขเนาะ อ่า แล้วเหมือนกับว่าใน เอ่อ เขาคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนที่ดูเงียบๆเนาะ เป็นคนที่ไม่เปิดเผยความรู้สึกตัวเองนะคะ เหมือนเป็นคนที่ เอ่อ เป็นผู้ใหญ่กว่าเนาะ ดูนิ่ง ดูแบบ คุณน่าจะ เดาใจเขาไม่ออกนะคะ ว่าเออเขาคิดอะไรอยู่ยังไงอยู่เนาะ โดยประมาณนั้นนะคะ อืม อืม แล้วก็ King of Cup นะคะ King of Cup นั่นเหมือนกับว่าในช่วงนี้เนาะ คุณและคู่ของคุณนะคะ เอ่อ เหมือนกับว่าเป็นช่วงที่คุณตั้งอกตั้งใจทำงานเนาะ เหมือนเป็นช่วงที่ อืม คุณและเขานะคะ มีใจตรงกันเนาะ แล้วก็ เหมือนกับว่ายัง ยังไม่มี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ยังไม่มีความหวานแหววให้กับกัน ให้ ให้กันนะคะ เหมือนกับว่าเขาคนนั้นน่าจะยังอยู่ในช่วง อ่า งานยุ่งอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็หรือไม่งั้นก็คือคุณได้มีโอกาสเดินทาง ไปท่องเที่ยวกับคนรักอะไรอย่างนี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ อืม หกเหรียญนะคะ หกเหรียญหมายถึงว่า เอ่อ มันเป็นช่วงที่คุณเริ่มแบบ ปรับตัวเข้าหากันเนาะ เหมือนเปิดใจให้กันนะคะว่า เอ่อ เมื่อ เมื่อ เมื่อตั้งใจคบกันแล้ว หรือว่า ตั้งใจที่จะเดินหน้าต่อ เอ่อ อัปเดต อัปเกรดสถานะเนาะ ไม่เป็นแค่เพื่อน ไม่เป็นแค่คนคุย คุณจะพัฒนาไปเป็นคนรัก เป็นคนที่ เอ่อ เปิดเผยต่อเพื่อน ต่อสาธารณชนแล้วนะคะ ว่าคุณเป็นคู่กัน เป็นแฟนกันนะคะ คุณก็เหมือนจะแบบว่าอยากให้ตัวคุณเองและเขาเนี่ย เอ่อ ปรับตัวเข้าหากัน จูนเข้าหากัน ก็คือว่า เหมือนว่ามีให้มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ โดยนี่เป็นความมุ่งหวัง เอ่อ ลึกๆของคุณนะคะ อืม หกถ้วยนะคะ หกถ้วยมันหมายถึงว่า เอ่อ ในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในอนาคตเนาะ อยู่ๆ เอ่อ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ เข้ามาบอกรัก เข้ามาทำความรู้จัก เข้ามาอยาก เอ่อ รู้จักกับคุณนะคะ อืม ใครคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่า หรือว่าอ่อนกว่าก็ได้นะคะ อืม แต่เมื่อเขาเข้ามาแล้วนะคะ มันทำให้คุณเกิดปัญหากันนะคะ มันทำให้เกิด เอ่อ ความเข้าใจผิดกัน ความ เขาเรียก เอ่อ ความไม่เข้าใจกัน เหมือนกับว่ามันเป็น เขาเรียกอะไร เหมือนกับ อย่างว่านะคะ เหมือนกับแบบว่าเราคบกัน เอ่อ มีคนรักมีแฟนอยู่นะคะ แล้วมันมีใครอีกคนนึงเข้ามาเนาะ มันก็เหมือนกับเกิดความวุ่นวายขึ้นในการ เอ่อ ในคู่ของคุณนะคะ อืม หรือถ้าเป็นคนโสดเลยนะคะ คนโสดนี่มีแนวโน้มจะมีคนเข้ามาบอกรักเนาะ ส่วนคนที่มีคู่มีคนคุยอยู่แล้วนะคะ ตามที่มิกะดูมานะคะ มันหมายถึงว่ามันเป็นช่วงที่มีใครคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตคู่ของคุณเนาะ ในคู่ของคุณนะคะ อืม เขาคนนั้นน่าจะสนใจคุณเนาะ แล้วมันก็จะทำให้เหมือนคุณเริ่มสับสน มันจะเกิดการเกิดปัญหาขึ้นนะคะ กับ คนรักคนคุยของคุณเนาะ เรามาดูกันว่าปัญหานั้นมันจะมีแนวทางแก้ไขหรือว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะอืม Eight of Cups นะคะ อ่า Eight of Cups แล้วก็ Page of Swords แล้วก็สิบไม้นะคะ อืม Eight of Cups มันก็เหมือนกับว่า อ่า คนที่เข้ามาใหม่นะคะ คน คนที่เข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณเนาะ คนที่เข้ามาอยากรู้จักกับคุณนะคะ เอ่อ เขาคนนั้นเป็นคนที่เด็กกว่านะคะ อืม แล้วเขาน่าจะเป็นคนที่แบบดูท่าทางเป็นคนใจร้อนเนาะ เป็นคนที่ดูวู่วามเนาะ เข้ามาแล้วมันก็อาจจะทำให้ เอ่อ คู่ของคุณนะคะ เกิดปัญหาขัดแย้งกันเนาะ จากตรงนี้ต่อเนื่องมาถึงตรงนี้นะคะ อื สิบไม้นะคะ นั่นถึง นั่นหมายถึงว่า คุณต้อง ใช้พละกำลังใช้ความสามารถของคุณนะคะ จัดการแก้ไขปัญหานะคะ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ค่ะ คุณจะต้องจัดการแก้ไขปัญหานี้เนาะอย่างเหน็ดเหนื่อยเลยนะคะ อ่า คุณได้แปดถ้วยนะคะ แปดถ้วยแล้วก็ สองเหรียญ อ่า แล้วก็หกดาบนะคะ อ่า ไพ่แปดถ้วยเนี่ยนะคะ มันหมายถึงว่า อืม มันเหมือนกับว่าคุณจะมีเหตุเนาะ มีเหตุที่อาจจะแบบว่า เหมือนคุณจะต้องหยุดความสัมพันธ์กับคู่ของคุณสักพักหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่า เหมือนกับเก็บไป เขาเรียกอะไร อยู่กับตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งเนาะ เพื่อแบบคิดพิจารณาตัดสินนะคะว่า เอ่อ สรุปแล้วคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ อืม เพราะว่าใครคนนั้นที่เข้ามา เอ่อ ขั้นกลางระหว่างคู่ของคุณเนาะ ในช่วงอนาคตนั้นนะคะ อืม สองเหรียญเนาะ สองเหรียญนั่นหมายถึงว่า อ่า ความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดนะคะ เหมือนกับว่า เอ่อ ถึงจะมีใครเข้ามาแทรกเนาะ แต่ว่า เอ่อ ในระหว่างที่คุณพักแล้วคิดนะ คุณก็ยัง คุณก็ไม่สามารถตัด เอ่อ คนที่คุณ ตัดสินใจคบนะคะ ในเดือนนี้เนาะ คนที่คุณ เอ่อ คบคุยกันมาก่อนนี้นะคะ คุณไม่สามารถจะตัดเขาได้เนาะ อือฮึ อ๋อ แล้วเหมือนกับว่าคุณก็ มองข้าม ข้ามผ่าน อ่า คนที่ ใครคนนั้นที่เข้ามาแทรกกลางคุณนะคะ ใครคนนั้นที่อายุต่างจากคุณเนาะนะ ถ้า Mika มองจากหน้าไพ่เขาเด็กกว่าคุณนะคะ คนที่ เอ่อ เข้ามาสนใจเข้ามาปิ๊งคุณเนาะ อืม เหมือนคุณพยายามมองข้ามไปคุณไม่สนใจนะคะ Eight of Swords อืม The World นะคะ เก้าดาบ อือหือ มันหมายถึงว่า อืม มันเหมือนกับว่าคุณกับคนที่คุณคบ คนที่คุณคุยนะคะ คุณอาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขาอีกครั้งหนึ่งเนาะ คุณไม่ได้เลิกกันนะคะ เพียงแต่ว่าเหมือนกับว่าช่วงที่คุณหยุดไปคิดไปแล้วคุณก็รู้แล้วว่าคุณตัดเขา คนที่คุณคุยกันมานี่ไม่ได้นะคะ คุณไม่สามารถจะ เอ่อ ทิ้งเขาไปเพื่อไปเริ่มต้นกับใครคนใหม่ที่เข้ามาเนาะ อ่า คุณก็เลยกลับมาคิดทบทวนนะคะ แล้วก็เริ่มต้นความพัฒนาความสัมพันธ์กับใครคู่ของคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะ อืม แล้วคุณ คุณก็เหมือนกับว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นแล้วมันก็เหมือนมีความหวังเนาะ มันเหมือน อ่า กลับมาปิ๊ง กลับมาสปาร์ก กลับมาเติมรักให้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อือฮึ อืม อัน อ่า สองไม้เท้านะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณได้เลือกแล้วนะคะ คุณได้เลือกดำเนิน อ่า ความสัมพันธ์กับคู่ของคุณต่อไปนะคะ โดยที่ว่าคุณไม่ได้ อ่า คิดที่จะ อ่า เขาเรียกอะไร ไม่ ไม่คิดที่จะหวนกลับไปมองคนที่ เอ่อ เข้ามา อ่า สนใจคุณปิ๊งคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณยังคงเลือกคนคนเดิมของคุณอยู่นะคะ อ่า ยังไงก็ ขอให้คู่ของคุณนะคะ ดำเนินความสัมพันธ์ไปด้วยความรักที่มั่นคงนะคะ เข้าอกเข้าใจกันเนาะ อย่างว่าค่ะ ความรักทุกความรักย่อมมีอุปสรรคเข้ามานะคะ ทดสอบความสัมพันธ์ของทุกคู่เสมอนะคะ ถ้าคุณเป็นคู่กันแล้ว เอ่อ คุณก็ไม่แคล้วกันนะคะ ยังไงคุณก็ไม่ว่าคุณจะทะเลาะเบาะแว้งกันยังไง คุณก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ อันนี้มันเหมือนบททดสอบเล็กๆน้อยๆที่ เอ่อ แทรกเข้ามาในช่วงเดือนกุมภานี้นะคะ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะคะ ชาวราศีเมถุน Mika ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ อืม อ่า Mika จะมาดู อ่า ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ที่มีครอบครัวแล้วนะคะ อ่า คู่ที่อยู่กันแต่งงานกันแล้วเป็นครอบครัวแล้วนะคะ มาดูว่าความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวเมถุนเนาะ คู่ของคุณครอบครัวของคุณนะคะ ความรักจะหวานแหวว ความสัมพันธ์ของคุณในเดือนกุมภานี้จะเป็นอย่างไร อืม สิบดาบ สองดาบ แล้วก็ King of Swords เหมือนว่าช่วงนี้เนาะ เป็นช่วงที่คุณกำลังเครียด คุณกำลังกลุ้มใจนะคะ เหมือนกำลัง อ่า หาทางออกหรือว่าเลือกที่จะทำอะไรสักอย่างนะคะ แล้วคุณยังเลือกไม่ได้เนาะ คุณก็เลยทุกข์อกทุกข์ใจอยู่นะคะ อืม เหมือนความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้มันไม่หวานแหววเนาะ อืม The Magician The Star อืม สี่ถ้วย มันเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณกำลังใช้ความคิดเนาะ ใช้ความคิดความสามารถของคุณนะคะ อ่า มันน่าจะเกี่ยวกับการทำงานมากกว่านะคะ ที่คุณเครียดที่คุณ เอ่อ รู้สึกวิตกกังวลเนาะ แล้ว The Star น่ะ มันก็มาพร้อมกับเหมือนกับว่าคุณต้องการให้คนรักของคุณมีเวลาดูแลเอาใจใส่คุณนะคะ เหมือนเป็นช่วงที่ อืม น่าจะเป็นช่วงที่ make money กันหรือเปล่านะคะ มันเป็นช่วงที่คุณแบบ ความรักความสัมพันธ์ของคุณดูนิ่งๆ ดูไม่ได้สนอกสนใจกันนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงที่เขากำลัง เอ่อ มีงานยุ่งอยู่นะ หรือว่า อืม เหมือนเขากำลัง ทำใช้ความคิดใช้ความสามารถในการทำงานอยู่นะคะ ส่วนตัวคุณเองก็แบบ เอ่อ เหมือนกับว่ารอรัก รอเติม เขาเรียกอะไร รอเหมือนให้ความรักความสัมพันธ์มันกลับมาเติมเต็ม มันเหมือนว่าคุณต้องการ เอ่อ ความรักที่หวานแหววกระชุ่มกระชวยบ้างอะไรอย่างเงี้ย เหมือนต้องการเวลาจากคนรักนะคะ สี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วยนั่นหมายความว่า อืม ในช่วงนี้คุณรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเนาะ รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้อย่างใจนะคะ เหมือน เหมือนคุณคิดแบบว่าอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าตัวเขาเองไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเนาะช่วงนี้ คุณก็เลยแบบ อืม เซ็งจัง เบื่อจังอะไรอย่างนี้นะคะ อืม หกเหรียญ แปดไม้เท้า Queen of Cup อือหือ อ่าหกเหรียญนะคะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองนะคะ ต้องการปรับนะคะ ปรับตัวเอง แล้วก็แบบเหมือนว่าพยายามจะจูนเอ่อความคิดจูนความการกระทำนะคะ เหมือนกับว่า ปรับให้คุณและคู่ของคุณน่ะ มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้เนาะ อืม แล้วเหมือนกับคุณต้องอเล้งต้องจัดการทุกอย่างเนาะ หรือถ้ามองอีกทีหนึ่งคุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไกล หรือว่าได้เดินทางท่องเที่ยวกับคนรักนะคะ ในช่วงอนาคตอันใกล้นี้นะคะ คุณอาจจะมีแผนเดินทางท่องเที่ยวเพื่อกระชับ ความสัมพันธ์นะคะของคู่ของคุณเนาะ คุณมีโอกาส เดินทางไกลนะคะ หรือไม่ก็ อาจจะมีเขาเรียกอะไรเดินเดินได้เดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะคะ มันมันเป็นไปได้ทั้งสองทางเนาะ อืม เอ่อเมื่อคุณได้ท่องเที่ยวกันนะคะ เหมือนเป็นช่วงที่คุณได้ดูแลได้ take care เขาอย่างเต็มที่เนาะ ถ้าคุณได้ออกเดินทางไปท่องเที่ยวกันนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ชอบ take care ดูแลเอาใจใส่คู่รักของคุณอยู่แล้วนะคะ อืม มันเป็นโอกาสดีเลยที่คุณจะ กระชับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อ่ะค่ะ บทสรุปนะคะก็คือ King of Wands นั่นหมายถึงว่าเขายังมีความรักความมั่นคงให้กับคุณนะคะ เพียงแต่ว่า เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่หวานแหววอะไรเนาะ เขาอาจจะเป็นคนแข็งๆนิดนึง ดูอาจจะแบบเจ้าอารมณ์หน่อยนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาจริงจังกับ ยังจริงจังยังจริงใจกับคุณอยู่นะคะ อืม ยังไงก็ขอให้คู่รักเนาะ คนมีครอบครัวนะคะ ชาวเมถุนนะคะ อ่า ดูแลเอาใจใส่กันนะคะ โดยที่ว่า คุณไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลมากนะคะ มันแค่เป็นช่วงเวลาที่เขาไม่มีเวลาให้กับคุณ หรือว่าคุณไม่มีเวลาให้กับเขาเนาะ ยังไงแค่เรา ปรับตัวเข้าหากันนะคะ ยังไงความสัม ความสัมพันธ์มันก็ ไม่ ไม่ได้แย่ลงไปนะคะ เราถ้าเราเป็นฝ่ายเติมให้มันหวานนะคะ ยังไงมันก็ ความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้นนะคะ ถ้าเราต้องการให้ความรักให้คู่ของเรามีความหวานแหวว เราก็เป็นฝ่ายเติมเข้าไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เขามาเติมนะคะ เพราะว่าบางทีเขาไม่ใช่คนที่คิดอะไรที่หวานแหววนะคะ ถ้าเรามีส่วนนั้นเราก็เติมให้มันเต็มไปเลยค่ะ คุณก็จะได้ ความรักที่ ถูกใจคุณเนาะ ที่คุณต้องการนะคะ อ่ายังไงก็ขอให้สถานะ อ่าของคนมีคู่เป็นครอบครัวนะคะ มีความสุขนะคะในเดือนวาเลนไทน์นี้นะคะ อืม ขอให้คู่ของคุณเป็นอีกคู่หนึ่งเนาะที่มีความรักที่มั่นคงนะคะ มิกะขอให้คุณโชคดีนะคะ และกลับมาพบกับช่อง Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ